เกิดเหตุฆาตกรรมโหดสองพ่อลูกนายฮ้อยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็สามารถรวบตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะคะ เป็นคนใกล้ตัว และให้การรับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะต้องการเงินใช้หนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวทีวีพูรู้ดีรีแคปจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ จากกรณีที่นายเหรียญอายุ 62 ปี และนายปิยพงศ์อายุ 32 ปี สองพ่อลูกอาชีพนายฮ้อยชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ถูกคนร้ายฆาตกรรมโหดยัดศพใส่ท้ายรถกระบะและจอดทิ้งทุ่งนา บริเวณบ้านโนนสวรรค์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์หลังกลับจากตลาดโคกระบือบ้านหันจังหวัดมหาสารคาม ชาวบ้านมาพบศพเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 กันยายน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งปมสังหารฆ่าชิงทรัพย์ และขัดแย้งเรื่องการซื้อขายวัว ต่อมาช่วงเวลา 19:30 น.หลังจากพบศพในช่วงเช้า ตำรวจได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐาน โดยพุ่งเป้าไปที่บุคคลที่รู้จักกับสองพ่อลูกที่เสียชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มนายฮ้อยด้วยกัน กระทั่งพบชายต้องสงสัยก็คือ นายยอดอายุ 20 ปี ชาวบ้านขี้เหล็กอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งบ้านอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ และเป็นนายฮ้อยด้วยกัน และในวันที่เกิดเหตุนายยอดทำทีได้นัดผู้ตายมาดูวัว และอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายก่อนที่ทั้งคู่จะหายตัวไป และที่สำคัญช่วงเวลาพบศพนายยอดมีท่าทีลุกลี้ลุกลนออกพิรุธโดยเฉพาะช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจที่เกิดเหตุ และตรวจสภาพศพนายยอดก็เดินไปเดินมา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายยอดมาเค้นสอบนานกว่า 5 ชั่วโมง กระทั่งนายยอดให้การรับสารภาพว่าตนเป็นผู้ล่อลวงนายเหรียญและนายปิยพงศ์สองพ่อลูกเพื่อให้เพื่อนคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาฆ่า ก่อนชิงทรัพย์เอาเงิน 100,000 บาท และสร้อยคอทองคำ1 บาทไป เบื้องต้นนายยอดอ้างว่าตนติดหนี้แก๊งค้ายาอยู่ 30,000 บาท ซึ่งแก๊งนี้ขู่จะฆ่าตนหากไม่นำเงินมาคืน วันเกิดเหตุเจอสองพ่อลูกที่ตลาดโคกระบือ เห็นว่ามีเงินติดตัวจากการซื้อขายวัว จึงวางแผนให้มาดูวัวที่ตนเลี้ยงไว้เพื่อทำการซื้อขาย จนถึงที่เกิดเหตุได้หลอกให้ทั้งคู่เดินเข้าไปในป่า และให้พวกอีก 5-6 คนลงมือ ก่อนนำศพไปทิ้งไว้หลังรถและหลบหนีไป กระทั่งญาติของผู้ตายได้โทรมาหาว่าให้ช่วยตามหาทั้งสองคน ตนจึงออกมาช่วย กระทั่งถูกตำรวจนำตัวมาสอบสวนและโดนจับในที่สุด เอาละค่ะทุกคนค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรจะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงคนไหนมาอัปเดตเพิ่มเติมในทีวีพูรู้ดีรีแคปจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ